สวัสดีครับ ผมนายชลันทรอนันทนกุลนะครับ ผมมาจากมอเกษตรนะครับ มาเก็บ Sea Service ที่เรือวิสุทธิสาครเพิ่ม 7 วันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของการสตาร์ทแล้วก็ stop ตัว Incinerator หรือว่าเจ้าเตาเผาของเราตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเตาเผาหรือว่า Incinerator บนเรือเนี่ยมีไว้เพื่อเผาพวกขยะที่สามารถเผาได้ พวก Operation Rag หรือว่าผ้าหรือน้ำมันต่างๆนะครับ รวมไปถึง sludge oil หรือก็คือพวกน้ำมันสกปรกที่เราจะต้องการที่จะทิ้งนะครับ เราก็จะมาเผาที่เจ้าตัว Incinerator นี้นะครับ โดยถัง Incinerator Waste Oil Tank นะครับ หรือว่าถัง Waste Oil Tank เนี่ยจะอยู่ที่ตัวข้างหลังตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ข้างๆเครื่องแล้วก็ข้างหลังเครื่องเจ้าตัวเตาเผาบนเรือวิสุทธิสาครนะครับผม ถังที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือถัง Incinerator Sludge Tank นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Waste Oil Tank นะครับผม เป็นถังที่ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะทำการเดิน sludge pump นะครับ เพื่อ transfer sludge จากถัง sludge ข้างล่างครับขึ้นมาไว้ที่ถัง Waste Oil Tank ข้างบนนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำการเดินฮีตเตอร์แล้วก็ heat ให้น้ำมันเนี่ย มีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 80-90 องศานะครับทำให้สามารถจุดติดไฟได้ง่ายครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการสตาร์ทแล้วก็ stop กันบ้างนะครับผม โดยโหมดที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็คือโหมด Sludge Burning นะครับ หรือก็คือโหมดที่เอาไว้เผา Sludge Oil นั่นเอง โดยจะเห็นว่าคอนโซลนะครับ อันนี้คือคอนโซลที่อยู่ด้านข้างของเครื่อง Incinerator นะครับผม จะเห็นว่าจะมีสวิตช์หลายตัวด้วยกัน ประกอบไปด้วย Flue Gas Fan นะครับ Diesel Burner Sludge Circulating Pump Sludge Burner แล้วก็ตัว Alarm Reset นะครับผม
ก็มาถึงขั้นตอนแรกของการสตาร์ท ตัวเตาเผานะครับผม ก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยเราต้องทำการเปิดตัว feeding door บานนี้นะครับ เปิดออกมาเพื่อ inspect ข้างในว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเราก็นำมันออกมา จากนั้นก็ค่อยปิดเจ้าตัว feeding door กลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วแน่นอนครับการที่เราจะเผา sludge oil ได้เนี่ยเราก็ต้อง transfer sludge oil นะครับจาก sludge tank ด้านล่าง ขึ้นมาไว้ที่ waste oil tank ด้านหลังนี้ข้างบนก่อนนะครับ หลังจากที่เรา transfer ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการ drain น้ำครับออกจากถัง waste oil tank นะครับ โดยมันจะมีวาล์ว drain อยู่ด้านใต้ตัวถัง waste oil tank ครับเราก็เปิดจนกว่าน้ำที่มันออกมาเนี่ยมันจะหมดไปหรือก็คือจนกว่าน้ำมันมันจะออกมาแทนนะครับ เราก็ค่อยปิด โดยสาเหตุที่เราต้องทำการ drain น้ำออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีน้ำปนอยู่กับน้ำมันอยู่ในถัง waste oil นะครับ เวลาเราจะจุดเนี่ยมันจะจุดไม่ติดครับ หรือว่าจุดติดปุ๊บแล้วมันก็จะดับนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินฮีเตอร์แล้วก็เดิน sludge circulating pump นะครับ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันมีการหมุนเวียนอยู่ แล้วก็อย่าลืมเปิดวาล์ว circulating valve ด้วยนะครับ เพื่อให้เวลาน้ำมันมันหมุนเวียนเนี่ยมันทำให้เวลาที่เรา heat มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราทำการ heat เจ้าตัว sludge oil จนได้ที่แล้วนะครับ หรือก็คืออุณหภูมิประมาณ 80-90 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ เราก็จะทำการ on switch Diesel burner นะครับ เพื่อทำการฉีดน้ำมัน DO ครับเข้าไปเผาที่ตัว chamber เนี่ยเพื่อให้อุณหภูมิใน chamber เนี่ยมันสูงขึ้นมาก่อนนะครับโดยจะทำการ on ทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับผมหลังจากผ่านไป 30 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการ on สวิตช์ sludge burner เพิ่มเข้าไปครับ โดยที่บิดจาก0นะครับไปที่ min เพื่อให้ sludge dosing valve กับ sludge dosing pump นะครับทำงานนะครับ แล้วก็ทำการฉีดน้ำมัน sludge oil เนี่ยเข้าไปในตัว chamber เพื่อเผาด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเห็นว่า sludge oil เนี่ยที่ฉีดเข้าไปมันติดแล้วครับ เราก็ทำการบิดจาก min เมื่อกี้เราบิดจาก0ไป min ใช่ไหมครับ เราก็จะบิดจาก min เนี่ยเพิ่มไป max แทนเพื่อเพิ่มปริมาณการฉีดน้ำมัน waste oil นะครับหรือก็คือ sludge oil ครับเข้าไปใน chamber มากขึ้นครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ off นะครับ off สวิตช์เจ้าตัว diesel burner เนี่ยกลับไปที่เลข0เหมือนเดิมครับ เพื่อให้ ใน chamber เนี่ยทำการฉีดแค่ sludge oil อย่างเดียวนะครับไม่ต้องฉีด DO เข้าไปด้วยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการสังเกตค่านะครับว่า flue gas temp เนี่ยมันต้องไม่เกินหรือว่าไม่มากไปกว่า 350 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เจ้าตัว combustion chamber temp นะครับต้องไม่มากเกินไปกว่า 1,100 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งค่าที่ผมบอกมานี้นะครับก็คือค่าที่เครื่องเนี่ยทำงานได้ปกติครับ โดยจะดูได้จากคอนโซลด้านหลังผมที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูครับผมมันจะอยู่ ที่ด้านบนสวิตช์อีกทีหนึงครับ ก็จะเป็นการจบ ขั้นตอนการสตาร์ทในโหมดของ Sludge Burner แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนการ stop เจ้าตัวเตาเผานี้นะครับ โดยขั้นตอนการ stop เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยครับ ก็แค่ทำการ off switch ย้อนกลับนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยที่เราทำการ on ทิ้งไว้นะครับ ก็คือจะเริ่มจากทำการ off switch sludge burner นะครับ ต่อด้วยทำการ off switch ของ sludge circulating pump ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ off switch ของ flue gas fan ครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนการ stop หรือก็คือการเลิกเตาเผานี้แล้วครับผมขอบคุณมากครับ